กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่ง15เดินทางไปติดตามตัวเลขกับตาชิดครับ FC ฝันดีครับ FC เนาะเข้ามาหลายงวดแล้วครับ ทีมงานบ่าวแอมเลาะทุ่งหูยินข่าวกับบ่รอซ่าครับ ไปติดตามตัวเลขกับตาชิดมาฝาก FC ทันทีเนาะครับเนาะ แอดมินต้องเฮาครับบุญธรรมนำโชคครับจะเป็นคนสัมภาษณ์เนาะครับท่านผู้ชมสิได้3ตัวเด็ดๆตัวใดครับวันที่1ตุลาคมพศ2567นี่ครับนี่ลองเพ่งกระมวลบอกเลขกระแม่นครับไปรับชมรับฟังตัวเลข3ตัวกันเลยครับ
ตรา แต่ไก่รู้ไหม เมื่อยามไก่ยิ้มเต็มหน้า หัวใจฉันแทบบ้า นอนนองน้ำตาอยู่นาน เอาซ้ำนี่ละเนาะ
หาสวดๆเนี่ยพี่น้องอ่ะให้กำลังใจค่ะ
โอ้
โอ
ร้องหน่อยๆก็ได้หลายแต่ว่าถ้าจบเพลงสิบ่ได้หลายกว่านี้บ่เนาะน้องพอดเลย
้ ขอบคุณค่ะ <laughs> เอ อ
เพื่อนเพื่อนน้องพอดอยากได้บ่
เอาอันนาซิดเล่าความฝันให้ฟังเลยค่ะ
เอาอันฝันจักหน่อยเนาะ
ค่ะ
เอาเพิ่นฝันก็สิเว้าให้ฟังอันกับพากัน นี่เอา
ค่ะ
เพราะว่าตากับฝันก็บ่ได้ตีใส่เลขใส่หยังแต่ว่าคันเลขออกแล้วมันมาตรงอายุ
ค่ะ อืม
วันแรกกันฝันว่าเนาะ
ค่ะ
ฝันว่าพ่อกับแม่มาเล่นน้ำผู้เพิ่นตาย
ครับ
ค่ะ
ไปแล้วน่ะ
ครับ
มาและเพิ่นว่า เฮ็ดแนวกินให้พ่อกินแน่ว่าซั่น
ค่ะ
พ่ออยากกินข้าวว่าซั่นกับยายนั่นล่ะกับแม่ ที่นี่ ก็นั่งอยู่นำกันเพิ่นก็นั่งอยู่สองข้างสิเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเฮ็ดกับข้าวกับหยังให้เพิ่นกินเพิ่นก็กินข้าวอิ่ม
ค่ะ
กินข้าวอิ่มแล้วก็คุยกันไปคุยกันมาบัดเพิ่นสิไปบ่เห็นฮอดเพิ่น
ค่ะนาสิทธิ์
เพิ่นก็ลุกย่างไปเลยก็เพิ่นตายเราเป็นผีนะเพิ่นก็ย่างออกไป
อื ม เพิ่นอายุเท่าไหร่น่ะ
เพิ่นอายุหลายแล้วแต่ว่า บัดที่นี่มันอัน พ่ออันเลขสิออกบ่ได้คิดว่าเลขสิออกอายุตาแหม
ค่ะ
มันเลยมาออกอายุ
ก็ออกความค้นฝัน
งวดแรกมันมาออกพ่อแม่มาให้โชคแต่ว่าบ่เอา
ครับ
ค่ะ
ตอนนั้นมันออก062บ่
06ค่ะ 062
นั่นล่ะ บัดนี้ งวดสองมาก็มาฝันอีกเด้บาดนี้
ค่ะ
หลังจากงวดนี้แล้วมันมา
ค่ะ
บาดนี้ มาฝันว่าพี่น้องไทบ้านเฮานี่ล่ะผู้เฒ่าผู้โตทั้งลูกทั้งหลานเอาผูกแขนให้ตาบัดนี้
ค่ะ ค่ะ
เอาพระเจ้าหุ่มมาเนาะหุ่มมา
ค่ะ
บัดนี้เอาพระเจ้าพากันมาอย่างหลายแต่ว่าสั่นถือขันดอกเบงบักใหญ่
ค่ะนาสิทธิ์
มาผูกแขนให้ผู้เฒ่าเพิ่นก็อวยพรให้ว่าเอามาผูกให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งว่าสั่นเพิ่นว่าน่ะ
อืม ค่ะ
ให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลูกหลานก็อวยพรให้เนาะพี่ปลายผูกแขนขึ้นฮอดพี่
อืม ข้อศอกคุณน่ะ
เพิ่นผูกให้เบิดบ้าน
ป๊าด
มานี่ก็บ่ได้คิดตีใส่เลขอีกเด้
ค่ะ
บ้านเลขที่ก็66 อายุตาก็
ค่ะ ค่ะ
62ก็เลี้ยวไปเลยเลขออกมา
โอ้ อันนี้คือความฝันงวดบางหันมันบ่นี่
พองวดที่มันออก
นี่ละ662
662ผ่านมา
เดี๋ยวก่อนนะนั่นน่ะคือถือในฝันน่ะถือมาแล้วสามงวดมันบ่
คือ สามงวดมันก็เกี่ยวกับอายุหมด
อ๋อ
มานี้งวดนี้
บัดนี้งวดนี้ฝันว่าจังใดค่ะ
งวดนี่ล่ะงวดวันที่1 ตุลาเนี่ยเนาะ
ค่ะ
ก็ฝันหลายมื้อแล้วตานอนอยู่นี่ลูกกระท่อมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ที่นี่ฝันว่า ยายผู้หนึ่งเพิ่นก็ตายไปแล้วเพิ่นอยู่โคมพุ่น
ค่ะ
นี่ตาก็นอนอยู่นี่ก็ไปลงไปเล่นทงหน้าน้ำพอน้ำแม่เถียงหน้าอยู่หั่นพี่น้องกัน
ก็พี่น้องกันแม่นบ่ค่ะ อืม
ปาพักกันนั่งอยู่เถียงหน้าก็เลยเหลียวเห็นเพิ่นใส่สูทขาวมา
ค่ะ ค่ะ
ใส่สูทขาวมา บาดนี้ซุ่มพ่อซุ่มแม่ก็ตายคือกันแต่ว่าในความฝันเพิ่นก็เป็นคนเนาะ เพิ่นเลยว่าเอาเอาเอาว่าซั่นเบิ่งผียายอันนั้นย่างมาว่าซั่น
ค่ะ
เอามาแต่ไสก็แนมเบิ่งแล้วก็ใส่สูทขาวมา แต่ว่าเป็นคนอยู่แต่ว่าหังบ่ย่างคือเฮา
อืมอย่าขึ้นลอยมาสิบ่นะสิ
ย่างย่าง ย่างข้ามน้ำมาก็ได้นะ
แต่ว่าบ่เห็นยางมันบ่อย่าขึ้นลอยมาแม่นบ่
บ่อยากคือตุ๊กตาอีหยังจังซี่แต่ว่าเป็นตัวคนผมเราดำดำใส่สูทขาวไม่ซี่
โอ้ค่ะ อ๋อค่ะ
บาดนี้ขึ้นมาเถียงน่ะ น้องพอดก็มี อันเฒ่าพ่อกับเฒ่าแม่เลยว่ามามามาว่าซั่นอันผีนี่น่ะบ่แม่นคนนี่ว่าซั่นแล้วว่า เราก็ย่างขึ้นมาพากันแล่นโตนเถียงโตนเถียงอันเถียงหน้าสิ
บาด ค่ะเถียงอยู่อันเถียงอยู่แคมหิมอันนี้นะบ่
เถียง จะเก่าได้กี่ละเถียงอยู่หั่น
ค่ะค่ะอืม
บาดนี้แล้วก็พ่อกับแม่ก็พาแล่นแล่นขึ้นมาสิขึ้นมาพี่ละ
ค่ะ
บาดน้องพอดมันบ่โตนเถียงบาดนี้
ค่ะ
ก็เลยฮ้องตาก็เลยฮ้องว่าน้องพอดมาแม่เอาแม่ผีมาใกล้แล้วว่าซั่นผีก็มาใกล้เนาะก็พากันโตนเถียง พอดีตาฮ้องใส่น้องพอดก็หูเมื่อขึ้นเลยบัดนี้
หน้าชิดนี่โตนอยู่
โตนมาน้ำกัน
แต่น่ะอันน้องพอดนี่ตนที่หลัง
ยังคนเดียวพ่อกับแม่ก็โตนมานำ
โอ้ ค่ะ
บัดนี้พอตาเอิ้นหลานแล้วบัด หูเมื่อขึ้นเลยอยู่กระท่อม บัดนี้นั่งอยู่บักโดนได้ตั้งสติมันเมื่อยเนาะฝัน
ค่ะ
ครับ
แม่ฝันว่าผีมา
ฝันว่าเจ้าของแลนเมื่อย
ฝันว่าแลนทั้งห้องใส่หลานหลานบ่มา
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยหูเมื่อขึ้นเลยนั่นล่ะ
เราจะได้บัตรนี่มันแปลว่าจังไดพี่น้อง
บัดนี้ก็เลยคิดว่าจั่งซี้เนาะ
คิดว่า
ทุกเที่ย
ครับ
ทุกเที่ยมันเกี่ยวกับเจ้าของบ่
ค่ะ
บาดนี้ ได้สิคิดว่าพ่อแม่ก็ตายไปแล้วก็ฝันได้เห็นผี
ค่ะ
บาดนี้ตาก็เลยคิดว่า หรือเพิ่นจะมาให้โชคอีกก็บ่ถือผู้เฒ่าเพิ่นก็
อืม
ตีใส่เก้าเพิ่นก็เป็น
ครับ
ตายก็เป็นศูนย์
ค่ะ
แล้วก็ตานี่ก็
อืม
62เนาะ
ค่ะ
อายุ62ครับ
ค่ะ
62ก็มาตีใส่6006คิดเอาเองคิดเอา
งวดนี่งวดนี่
ครับ
เอง
สรุปแล้วมีจักโตก็ครับที่ตีไป
6006
อันมี09 06แล้วก็62เนี่ยแต่ว่ามันออกไปแล้ว
ครับ
ออกไปแล้วแต่ให้เอาอีกบ่เ
ครับ
อาจมันจะกลับมา26ก็บ่ถือ
พื่อมันออกลาง โอ
ก็บ่จัก้
ครับ
ความหมาย
งวดที่ 3
อืม
เพราะว่ามันเคยออกตรงๆมา62แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
โอ้อาจจะมาตกกลับ26
แม่น
อืม
แต่ว่าตา
ก็เลยบ่ให้ถิ่มตัวเก่า
ก็บ่ซื้อจักเทื่อที่ผ่านมาน่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามัน แล้วแล้วก็แล้วไปบ่ได้คิดว่ามันสิออก
อืม แต่ว่าความฝันนี่แม่นโพด
แม่นสามงวดนี่แม่นเลย
อืม
แต่ว่าออกแล้วจึงมาคิดนำกลมมันก็แม่นนะ
ค่ะ
เออ
นาซิดนะคะก็คือว่าฝันแม่นก้อนนั้นนี่เพิ่นกับฝันแม่นอยู่ได้พี่น้องแต่ว่าเพิ่งมาทายเพิ่นนี่แหละเพราะว่ามาเธอใดบ่ค่อยเจอ
ฝันแม่น ก็บ่ค่อยได้ซื้อ
คุณนานี่ไปเลี้ยงแต่งัวเนาะค่ะคุณนาเนาะ
ไปเลี้ยงงัว
09 06 62โอ้ย26บ่ครับ
26
ครับ
26
สรุปนะคะตัวเลขความฝันของนาชิด
9กับ6 มันก็คล้ายๆ
ครับ
นะคะท่านผู้ชม
กันเนาะ
มันซ้ำตัวเดียวกันเนาะครับ
ค่ะ
ซ้ำตัวเดียวห่างเที่ยเฮา
เนาะ อืม
บ่ออก6ก็ออก9จังซี่นะมัน
ค่ะ
ครับ
เคยเป็น
นาชิด ก็จะเป็น
ก็จักสิแม่นบ่แม่นเนาะก็เว้าให้ฟังซื่อ
สมมติว่าตีสามตัวละตา
เราให้ FC ฟังเนาะ
ๆฮะ
สมมติว่าตีสามตัวสิเป็นตัวใด
ตีสามตัว
ครับ
สามตัวมันก็ คิดว่ามันก็ยังสิมีศูนย์อีกอยู่เด้
ครับ
คือมันจะออก 009 9จังซี่
ศูนย์หยัง ฮะ
อืม
09 สามตัวนี่
09
609 เอา
099 บ่
หก
อายุตาไปใส่นำจัง
ฮะ
ครับ
ซี่นะ
โอ้609
609 906จังซี่นะ
โอ้ 609 906
ครับ
หางเที่ยมันมามันสิเอาอายุมันจะเอาเลขตัวอื่นมาใส่นำจังซี่
อืม
ก็เป็นไปได้เนาะครับ
เอา
เป็น
เนาะ
ค่ะ
ไปได้
ครับ
แถวก้อนนี่มันก็อายุ62บ่บ้านเลขที่ก็66ฝันว่าเขาเจ้ามาผูกแขนให้
ครับ
มันก็ออก66 62
609
609 906
906ก็กลับเอาเนาะ
ให้กลับเอา
กลับเอา
ให้ FC กลับ
เอาแค่นี้ครับ
เออให้เพิ่นลองเบิ่ง
เอานะคะท่านผู้ชม
ครับผมท่านผู้ชมนะตัวเลขของตาชิดครับ FC ตาชิดฝันดีครับมั่นใจครับ FC วงกลมให้เลยครับ90 9009ก็อย่าลืมกลับกันนำจักหน่อยเนาะครับเนาะหรือว่า2662ครับคันถามมักตรงๆนี่เลข3ตัวครับ FC 609 609ครับงวดวันที่1ตุลาคมพศ2567ครับ FC เนาะขอให้มีโชคใหญ่ต่อเนื่องกับตาชิดช่องเฮาครับ FC มื้อนี้ครับ FC บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่มีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเบิ่งของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ